ประชาชนในพื้นที่เป็นผู้ออกความคิด นักศึกษาหลักสูตรปปร.รุ่นที่ 27 สถาบันพระปกเกล้า
ปกเกล้า คณาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา
ของพื้นถิ่นพื้นที่และตัวที่สำคัญคือท่านประชาสังคมชาวบ้านยั่งยืนต่อไปนะครับก็เป็นโอกาสสำคัญครับณบัดนี้ที่จะให้ท่านนักศึกษาของเราได้มีโอกาสลงมาพัฒนาท้องถิ่นท้องที่ลงมาสร้างกลไกที่สำคัญ
1
สนับสนุนงบประมาณเข้ามานะคะ
อะไรลองไหม
อันนี้ค่ะ
แม่ยังไม่มาเลย
ชิมผัดไทยเหรออาจารย์